คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าสนามฟุตบอลของจริงกับสนามฟุตบอลในเกม จะแตกต่างกันขนาดไหน โดยสนามที่เราจะเอามาเทียบให้ทุกคนดูนั้นคือ สนามของสโมสรราชบุรี เอฟซี ดราก้อนโซล่าปาร์คและเราจะเทียบกันแบบช็อตต่อช็อตไปเลย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าสนามของจริงกับสนามในเกมอ่ะมันต่างกันยังไง คนบ้าเลยรีวิวสนามนะสตั๊ดเหลือเกินอยากใส่สตั๊ดเหลือเกิน ถ่ายรีวิวก่อน
ไม่ทำบอกเหี้ยเลยไม่เอาแบบรองเท้าแบบ แฟชั่นมา
อันนี้เป็นมุมที่อยู่ข้างนอก เพื่อนๆดูแล้วกันว่าในเกมกับของจริงอ่ะมันเฮ้ยมันก็มีความคล้ายกันอยู่นะ
มันก็
เขาเก็บรายละเอียดดีนะ
เขาเก็บ detail ดีนะ
นี่ เฮ้ยสวยเนี่ย
ก็เหมือนนะ
อันนี้คือในเกมนะ
เหมือนนะพี่เบิร์น
มึงบอกว่าสวยอย่างเงี้ยมึงก็อยู่ที่สนามแล้วแหละ
ก็
เนี่ย
มึงจะไปดูเกมทำ
เราเปรียบเทียบในเกมไง ไม่ก็เผื่อคนเล่นเกมไง
อ้าวรถสีน้ำเงินอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เอ้ยมันไม่ได้จอดตลอดเวลา
ไม่ตอนนี้มันไม่มีต้นไม้ทำไมเราตรงนี้มี
ต้นใหญ่ด้วย อันนี้สนามปลอมแน่เลยไปย้ายสนาม
ไม่ใช่มันในเกม
เขาก็อาจจะเก็บ
อ๋อ
detail ไม่หมด
เฮ้ยแต่ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีอยู่นะ
ดี
แล้
ตรงกระแง่งตรงอะไรอย่างเงี้ย
วก่อนที่นักเตะเข้าสนามมันจะมีการ warm up ก่อนที่จะ warm ต้องแบบ ถอยเท้า
แล้วผมก็ทำไม่คล่องเท่าสตาร์ทเขาหน่อยเว้ย ผมทำ
อะไรอ่ะพกโทรศัพท์ทำไม
เรียบร้อย
เป็น warm up ที่แพงมากๆนะครับ
เรียบร้อย
ถ่ายคลิปเขาไม่ให้พกโทรศัพท์
เฮ้ย อย่าตามกู
โอ้โหเรียบร้อยถ้าเทียบกับความเหมือนจริงผมให้9นะพี่ให้อะไร
ผมให้7แล้วกัน 7.2
สียังนิดนึงอ่ะสี
7.2
เรื่องสีเรื่องสดอะไร
คือแบบเฮ้ยเขาเก็บรายละเอียดดีเลยเผื่อคนอยากรู้ที่เล่นที่ไหนอันนี้ไม่ใช่เกมฟีฟ่านะ
ถ้าเกมนี้สนใจก็ติดต่อมาได้เราก็จะปักลิงก์ให้
เอ้ย
นี่พอเข้ามาในสนาม
เฮ้ยผมว่าพรีเมียมนะ
นี่อันนี้คือทางออก
อะไรอ่ะ
นี่คือทางออก
อยู่ตรงกลางแบบ
พี่ แบบโยกหลอกอะโยกหลอก
เออ
โยกหลอก
โดน
พี่ลองโยกหลอกถ้าแบบอยู่บ้านที่บ้านมีเสาอยากฝึกฟุตบอลกับเสาทำยังไงได้บ้างอันนี้แบบคิดสดๆเลยนะเขาเป็นโค้ชเขาคิดได้เลยว่าจะฝึกยังไงกับทักษะที่นี้
หลอก
มันทำอย่างนี้ได้ฝึกความแข็งแกร่งในเรื่องของความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ
หรืออันนี้เป็นคู่ต่อสู้ เอาเข้ามา ทบหมุนขึ้นไป
เจ็บบอลเจ็บบอล
อันนี้ฝึกการเข้าปะทะดีกว่า
แท็กเหรอแท็ก ไม่ หลดอีกแล้ว ไม่มาเนี่ย
ทำไม ฝึกการเข้ามา
เว็บมงบอล มงบอล10 ลูก
Don't try at home.
10 ลูก
Don't try at home.
10 ลูก
Don't try at home.
โอเคกูจะไม่ทำที่บ้าน
พี่ฝึกฟุตบอลหรือฝึก WWE อันเนี่ย
ไม่10 ลูก1 2 3ไป 10 ลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ย ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
Pain hurt no ไอ้ไก่ตีนไหม
สวัสดีครับทุกท่านนำทุกท่านมาสู่การแข่งขันฟุตบอลตีสนามราชบุรี FC ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมเขมบยพลบัวชุมรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้ครับ
อยู่เงี้ยเดือดร้อน นี่ก็ตรง นักกีฬาตรง หอมแก้มกัน เฮ้ยมีเหรียญป่ะมีเหรียญป่ะมีเหรียญป่ะ มีเหรียญป่ะเอาท่านนี้เอาท่านนี้นะ อ่ะ
ชนะ
น้อง
ก็ฟังหน่อย
เอาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อ๋อโอเคนะน้องไปนั่งพัก อ่ะอีกทีมนึงเล่นไปก่อนนะ ให้ทีมนี้ก็พักก่อน
แล้วเป่านกหวีดยัง
ฮะ เฮ้ยโอ้โหสตาร์ทจริงๆสตาร์ทเฮ้ยโอ้โห เปล่าเปล่า
เป็นตุเป็นตะ
รีวิวสนามต่อ มามุมนี้มุมนี้นี่อันนี้เป็นทางที่นักบอลเข้ามาเดินตรงนี้เนี่ยที่เรายืนอยู่เลยเรายืนอยู่อย่างนี้เหมือนไหม
ตรงนี้มันเป็นสีม่วงอ่ะในเกมอ่ะ
ไม่แต่นี้สีม่วงเลยด้วย
เขาจัดงานหรือเปล่า ราชบุรีเกมนั่นไง
เฮ้ยพี่ลองดูตัวอักษรที่อยู่บนสแตนอ่ะ
ตัว S ตัว A S A ตรง
แอฟริกา
เฮ้ยเหมือนว่า Home of the Dragon ถ้ามุมเนี้ยมุมของอาจารย์ฝั่งเนี้ยเต็ม10ผมให้
8.5
ผมให้12
เอาแค่10สิ
อ่ะให้เต็ม10
ผมให้
เราดูอีกที
เพราะว่าตัวหนังสือคือ
เหมือนเลยชัดเนี่ยมีกระแง่งหัวมังกร
ที่เรามาดูบอลเราก็นั่งตรงนั้น
ใช่ใช่ สวยว่ะเพื่อนๆอ่ะพอดูคลิปนี้จบอ่ะเดี๋ยวผมจะแนบไฟล์ที่แบบมีคนดูอยู่ด้วยให้อยู่ในคลิปนี้แล้วเพื่อนๆลองมาดูกับของจริงดูว่าแบบมีคนดูในเกมกับมีคนดูของจริงอ่ะอันไหนมันสวยกว่ากันแล้วแถมมาด้วย
ผมอยากดู ส่งให้ผมด้วยนะ
ได้
สนามดากอนโซล่าปาร์คตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อนๆสามารถติดตามการแข่งขันได้ที่เพจ Facebook ราชบุรี FC ได้เลย
อันนี้เป็นมุมโดรนบ้าง มุมโดรนก็ออกมาค่อนข้างสวยมาก แล้วก็เหมือนนะ เพียงแต่ว่าในเกมมันไม่ได้ทำที่กั้นตรงนี้ไว้ ตรงเนี้ยไม่มีที่กั้นที่เป็นรูปนักเตะตรงนี้ไว้
ขอดูหน่อยสิดูคนเดียวเลย
เป็นต้นไม้อะ
แล้วมีทีวีมี
แต่ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไรหรอก
ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร
ผ่านไป2 ปี ที่เธอมาหายจาก
ไม่รู้ อ่ะนี่โอ้โหอันนี้แบบยิ่งชัดเลยในมุมนี้ยิงมุมโดนจากข้างบนเข้ามาทางนี้
อุ้ยเขาเก็บรายละเอียดยันสปอตไลท์อ่ะ
เก็บรายละเอียด ใช่เฮ้ยถือว่าสวยมากเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปเปรียบเทียบกันดูว่าของในเกมกับของจริงแบบมีคนดูเป็นไงอันนี้อย่าลืมถ่ายรูปและแท็กมาให้ผมดูด้วยนะใครที่เป็นแฟนคลับราชบุรีหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงแล้วดูคลิปวิดีโอได้ แล้วเพิ่งเป่าห่ำมาเมื่อกี้
มันไม่โดน
อ๋อโอเคอยากให้มาเชียร์เยอะๆนะครับถ้าโครงสร้างลีกดีฟุตบอลไทยก็จะดีใช่ไหม
ใช่
ครับผม
พี่จีโน่พูดถูก
ถ้าพี่เบิร์นสอนดีกายก็จะเก่ง ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ตอนนี้เก่งขึ้นแล้ว
เก่งขึ้นจริงๆ
ใช่เพราะว่าเพื่อนๆบอกแล้วว่าผมพัฒนาขึ้นเยอะมาก
ถ้าเก่งก็ยิงเข้าโกลให้ดูหน่อย
เอาดิ เอาดิ
ตรงนี้
ขุดดิน
เยี่ยมไม่ถึงไฟ
ไม่ถึง
มันรองเท้าอาจารย์
ไม่เกี่ยวแรงไม่มีอะ
รองเท้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า
โอเคครับผม
เดี๋ยวปิดคลิปให้ เดี๋ยวปิดให้ด้วย
ฮะ
ฮาร์ดเก็บบอลให้หน่อย
หนุ่มแกฟุกวะกาย อ่ะพี่จำระยะได้ไหมตอนหนุ่มๆพี่ระยะไหน
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ที่ผมดูคลิปอ่ะ
ประมาณไหนประมาณไหน แล้วที่เขากระโดดขี่หลังเพื่อนแล้วเขาหัวฟาดอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ลูกนั้น
อ๋อไม่ใช่
ผมว่าวันในเกมนั้นผมยิงแฮตทริกครับผม
อ๋อ
ประมาณนี้
เพราะว่าจะมีเพื่อนเพื่อน
ประมาณนี้เหรอ
นี่
เขาจะตอบกลับไป
อ่ะ
ใช่ประมาณ
ฮาร์ดยืนให้พี่เบิร์นยิงข้ามหัวหน่อย
เย้ โอเคใช่
ปิดเจอคลิปหน้าอยากให้เราไปดูสนามไหนอีกก็คอมเมนต์บอกนะเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบให้ไปทำให้ดูทุกคน love love กดติดตามพวกเราไว้ด้วยบ๊ายบาย
อ้าวเรา
แล้วก็แบบบอกรักกันบอกรักกัน
โดนจริง
จับมือแล้วโอบกอดกันจับมือแล้วโอบกอดกันมองหน้ากันแล้วบอกว่า นี่คือ กายพูดว่านี่คือ วาระสุดท้ายของเราแล้ว
วาระสุดท้ายของเราแล้ว
พี่เบิร์ดก็บอกว่าฉันจะไม่อยากให้เธอไปไหน
ฉันจะไม่อยากให้เธอไปไหน
ฉันขอจูบเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหม
ฉันขอจบเป็นครั้งสุดท้าย
กายบอกได้สิ จูบกันแล้วจูบกันแล้วก็